เมื่อต้นหลุมปอสายราชา สาวดำสายราชินีแล้ว มาดู นี่คือสายเทพ คือต้นอะไร เดี๋ยวมาดูครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับเปลิสนี้ครับ ไอเดียเว้นไม้ในสวนยาง เดี๋ยวมาดูไม้สายเทพกันหน่อยครับ เป็นต้นอะไร <laughs> บอกเลยแจ่มเลยครับ ใช่แล้วครับนะ จวง ต้นไม้สายเทพนะในนิยามนะของทีมงานของพวกผมนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต้นจวง ในเรื่องของที่ผมเนี่ยนำลงมานะปลูกในสักประมาณ 2-3 ปีนะครับที่ผ่านมา บอกเลยครับโตไวนะครับนะแล้วก็สามารถจะปลูกในพื้นที่ที่มันร่มนะได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ว่าต้นจวงต้นเนี้ยนะที่ผมปลูกเนี่ยนะ อันนี้บอกเลยครับ เป็นการปลูกแซมยางอย่างแท้จริงเป็นยังไงมาดูครับ ดูซะก่อนครับพี่น้องครับ นี่ปลูกแซมยางอย่างแท้จริงนะต้องเป็นเช่นนี้ครับ คือต้นยางต้นนี้ครับพี่น้อง ไม่โตแล้วนะครับนะจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะคงจะโค่นออกนะครับ คงจะตัดออกนะให้เหลือแต่ต้นจวงนะครับ แต่ที่ยังไม่ตัดเนี่ย ผมก็อยากจะดูนะว่าต้นจวงเนี่ย จะไล่ตันไหมนะเนื่องจากต้นจวงต้นนี้ครับผมนำลงมาปลูกในสมัยนั้นเนี่ยคือไปถอนต้นกล้ามานะครับ จากบนกวนนะ ต้นกล้าก็ต้นสักประมาณ นิ้วก้อยนะครับนะ ถอนขึ้นมาแล้วก็มา ตัดใบออกนะครับแล้วก็มาปักโตเลยครับนะในช่วงฤดูหน้าฝนแบบนี้ครับ ปักโตลงไปเลยนะครับ แล้วผมก็เฝ้าดูนะครับ ว่าต้นจวงต้นนี้ มันสามารถที่จะเติบโตได้เร็วแค่ไหนนะครับ <laughs> โอ้โตได้เร็วครับนี่เห็นไหมต้นจวงเป็นไงครับนี่ต้นจวงไล่จะตันแล้วนะ <laughs> โอ้ยนะโตไวครับเป็นไม้ที่โตไวนะ สุดยอดมากเลยแล้วครับจวง นี่ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับ ที่มาอยู่ทางฝั่งนะ ของริมแดนสวนปาล์มนะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ ปลูกริมแดนเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับกับพี่น้องอยู่ นะในหลายคลิปนะครับนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นเครือญาติหรือว่าเป็นคนที่เข้าใจกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทีนี้ครับ เราก็ต้องเว้นนะระยะ คือแน่นอนครับต้นไม้พอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีร่มเงาเข้าไปนะครับเพราะว่าพวกเนี้ย ต้นจวงเนี่ยมันก็เป็นไม้ ใหญ่ระดับกลางด้วยนะ <laughs> คือริมแดนนะเราอาจจะปลูกต้นไม้อย่างเช่นต้นหมากอย่างนี้ครับได้เลยนะถ้าเป็นริมแดนที่ เราคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาแหละถ้าหากว่าเราปลูก ต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเขาปลูกด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ปลูกด้วย ย้อนให้คนกัดแย้งกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่นะผมไม่ได้ย้อนไกลนะ <laughs> ก็เช็คดูแล้วกันพี่น้องครับ ถ้าเป็นแนวแดนเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับ พูดคุยกันซะก่อนนะครับ คือ ต้นจวงนะครับหรือว่าเทพตาโรนะ ที่ได้ฉายาต้นไม้สายเทพนะก็เพราะว่ามีชื่อเทพตาโรนะครับ ทีนี้ครับพี่น้องครับ ในบรรดาต้นไม้นะครับถือต้นจวงเนี่ยอย่างที่บอกกับผมว่าชอบนะเนื่องจากเขาโตไวปลูกได้ในที่ร่มนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าร่มจนชนิดที่ว่ามันทึบจนเกินไปนะครับ แต่ต้นไม้หลายชนิดครับที่มันไม่สามารถโตได้นะที่แสงรำไรนะครับ แต่ต้นจวงเนี่ยโตได้ แล้วก็ต้นจวงเนี่ยมีพี่น้องนะท่านหนึ่งนะคอมเมนต์ผมนะในคลิปก่อนโน้นบอก คือเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกน่าลุ้นนะครับพูดถึงสมัยก่อนนะครับ เขาบอกว่า ไม้จวงเนี่ยต้นโตๆเนี่ยอายุเยอะๆสักหน่อยนะครับ เอาไปทำเป็น อะไรเขาเรียก กอสองนะถ้าเป็น จ้างตามบ้านเนี่ยก็จะรู้นะ เป็นกอสองเป็นเขอเวียน คือหมายถึงว่าไอ้มันมีไม้จวงนะเข้าไปร่วมด้วยนะครับ ก็บอกจะเป็นมงคล เป็นมงคลแล้วก็ไม้มีกลิ่นหอมนะครับ อาจจะนำไปทำเป็น วงกบประตูก็ได้นะ หรือได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นเจิงประตูนะ ก็บอกมันจะดีมากนะครับมันเป็นมงคลนะครับยังมีนะ อ่านทางด้านศิลปะนะครับ อย่างเช่น ตาที่จังหวัดตรังก็ที่ ถ้ำตะเลนะที่เขาขอบนะครับ รู้สึกว่า จะมีการทำเป็นอะไรเป็นที่ท่องเที่ยวนะเขาเรียกวังเทพตาโลเปล่านะ พี่น้องท่านไหนเคยไปแล้วบ้างนะครับผมเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะแต่ <laughs> ยังไม่เคยได้ไปนะครับแต่ก็บอกว่า มีไม้จวงเนี่ยเข้ามาประดับประดานะครับเป็นรูปของ สิ่งของต่างๆนะครับแล้วก็ การแกะสลักนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นช่างศิลป์อยู่นะครับ รับแกะสลักจำพวก ไม้จวงเนี่ยครับนะเป็นรูปตัวปลาพยูนบ้างอะไรบ้างนะหลายอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับ มีกลิ่นหอมนะแล้วก็ ยังเป็นเข้าตำรับยาด้วยนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าเอาส่วนไหนไปทำยานะนี่ก็ต้องพึ่งหมอนะแผนโบราณก็แล้วครับนะเอาละครับพี่น้องครับและนี่ก็คือการอัปเดตนะ ต้นจวงหรือว่าเทพตาโรนะ ที่ผมนำลงมาจาก บนกวนนะเมื่อสัก2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโตได้ใช้ได้เลยนะครับนะถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่นนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือการอัปเดตต้นไม้ที่นำลงมาปลูกนะจวงหรือว่าเทพตาโร ฝากด้วยครับพี่น้องครับ คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ